Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะยิ่งใหญ่อลังการตะการตา <laughs> เยอะเกินไปอะโถเอ้ยก็การต่อสู้ไดโนเสาร์นี่แหละอ่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะผมลีกก็จะสิ้นสุดลงวันนี้นะผมสำหรับใครที่แบบว่าแต้มกำลังไล่ตามอยู่อยู่ rank อ่า Predator นะผมหรือ rank ทองนั่นเองก็ขอให้รีบเร่งขยันกันหน่อยนะครับผมลีกนี้ก็ดูเดือดมากเลยแต้มก็ของผมนี่อันดับหนึ่งนี่อ่าอันดับหนึ่งของ rank ทองใช่ไหมรู้สึกว่าน่าจะ สองพัน ฝ่าแล้วนะขอดูหน่อยก็แล้วกันอ่ะสรุปผลลีกไปเลยก็แล้วกันนะผมผมก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้อันดับที่สิบสองนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันเก้ากับสี่นะผมอ่าอุ้ย สองพันหนึ่ง แล้ววะ <laughs> อันดับหนึ่งของ rank ทองนะผมนะ สองพันหนึ่งร้อยเก้า นะผมก็เรียกว่าโอ้โหห่างกันเยอะมากเลยทีเดียวเรียกว่าถึงสองร้อยเลยนะทุกคนก็ สำหรับตัวผมเองนี่เดี๋ยวค่อยไปฟิตเฟียสเอากันแล้วกันนะผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกต้องไล่ตามทันดิ <laughs> อ่ะแพ็คก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากฟาร์ม Ember นะผมแพ็คแอม Ember ก็มาแล้วนะผม ก็ขอดูข้างในหน่อยแล้วแล้วกันว่าไหวตึงแค่ไหนก็ได้อยู่นะแต่พูดกันตรงๆนะผมเอาวันนี้ผมยังจะไม่ตีอาริกนะผมเอาไว้ซัดตอนเย็นทีเดียวนะเพื่อประกาศศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ว่าเราจะได้เจ้า Indominus Rex gen สองไปครอบครองหรือไม่นะผมสำหรับลีกนี้เดี๋ยวมึงประมาทมึงก็แดกอีกกระป๊อป <laughs> อ่ะก็เอาเป็นรีวิวไดโนเสาร์ก็แล้วกันนะผมช่วงเวลาแบบสบายๆผ่อนคลายอย่างนี้นะผมก่อนที่จะไประเบิดศึกลีกที่แสนซีเรียสกันนะผม <laughs> ก็เอ้ยไม่รีวิวไดโนเสาร์ดีฟ่าถ้าเรารีวิวไดโนเสาร์เนี่ยเราก็จะเสียตัวในการที่จะแบบว่าอ่าตีลีกนะผมผมเอาเป็นสัตว์โลกล้านปีก็แล้วกัน จริงพูดถึงสัตว์โลกล้านปีนี้ผมก็มีตัวที่ทยอย level max แล้วนะผมหลายตัวเลยเหมือนกันเอาผมเป็นเอาเป็นตัวนี้แล้วกันอ่ามันก็ชื่อว่า EUCLADOCEROS นะผมนี่ก็เป็นฟางที่มีเข่าแบบอลังการมากเลยทีเดียวเรียกว่าวิ่งเข้าป่าไม่ได้ติดเขานะ <laughs> ต้องอยู่อ่าทุ่งหญ้าฟางๆเท่านั้นนะผมแต่ว่ามันก็อยู่อ่ายุคน้ำแข็งนะผมนี่ไงมันก็เลยมีอ่าธาตุเป็นธาตุน้ำแข็งนะผมตัวนี้ก็เพิ่งอาจจะเลเวลสี่สิบเมื่อไม่นานมานี้นะผมก็เรียกว่าขยันฟิตเฟียสจนได้เต็มทุกตัวเลยทีเดียว <laughs> จนอ่าเป็นร่างนี้นะผมอ่ะไปดูร่างแรกของมันหน่อยดีฝ่ายนะผมก่อนที่มันจะมาเข่าอันสวยงามขนาดนี้นะผมแล้วก็มีขนปกคลุมเต็มตัวนะผม อ่ะในร่างแรกมันก็มีขนปกคลุมเต็มตัวแหละแต่ว่าคนละสีกันด้วยผมอ่าอันนี้ก็เป็นสี starter นะก็เรียกว่าเป็นสีอ่าน้ำตาลนะผมของเกมนี้นะผมแล้วก็มีเข่าที่แบบว่าก็อลังการอยู่เหมือนเดิมนะผมแต่ว่าอ่าไม่ได้ใหญ่เท่ากับร่างสุดท้ายนะผมก็เรียกว่าแตกแขนงเยอะแยะเลยทีเดียวนะผม <laughs> มันก็หน้าตาเหมือนฟางในปัจจุบันเป๊ะเลยนะผมก็น่าจะมีขนตรงคอเยอะหน่อยนะแล้วก็อ่ามีเข่าที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะเอาไปดูรายละเอียดข้างๆกันหน่อยดีกว่านะผม ก็ EUCLADOCEROS เนี่ยชื่อของมันเนี่ยหมายถึงอ่าฟางเข่าแหลมนะผม ชื่อเนี้ยมันก็อ่ามาจากเข่าที่แผ่ฟางของมันเนี่ยผม โอเค ฟางเข่าแหลมเกี่ยวกับแผ่ฟางไม่น่าเกี่ยว <laughs> อ่ะไปดูร่างสองกันหน่อยแล้วกันนะผม ในร่างสองของมันเนี่ยอ่ามันก็มีสีเริ่มจะสีขาวขึ้นนะผมนี่เป็นสีขาวเทานะก็เหมาะกับการพรางตัวในหิมะไงแล้วข้างหลังนี่ก็เป็นลายสีขาวๆนะผมคาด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 ตัวนะผมแล้วก็มีเขานิดนึงด้วยทุกคนที่ขาก็อ่าน่าจะเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็เปลี่ยนสีไปก็มีขนที่ขาเยอะเหมือนกันนะอ่า อ่ะมาดูรายละเอียดข้างๆกันหน่อยก็แล้วกัน ก็มันมีขนาดที่ใหญ่อ่าเมื่อเทียบกับฟางนะผมแต่ว่าเล็กฝ่าฟางมูสในปัจจุบันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะผมก็แปลว่าไม่ได้ตัวใหญ่มากนะเฮ้ยแต่ฟางมูสก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ตัวบะเอฟเอ็กเลยจริงๆแล้วก็ทำร้ายมนุษย์บ่อยมากนะฟางมูสเนี่ยอ่าอ่ะมาดูร่างที่สามของมันดีฝ่านะผม ในร่างที่สามของมันเนี่ยมันก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเรียกว่าเป็นคนแก่ขึ้นไปทุกทีทุกที <laughs> แล้วตรงหน้ามันตรงดั้งมันก็เริ่มจะขาวแล้วนะผมตรงหน้าผากก็เป็นสีขาวนะเข่านี่ก็เริ่มรู้สึกว่าจะเป็นอ่าสีไทเทเนียม <laughs> เรียกว่าโอ้โหแหลมคมเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ไอ้สีขาวก็ชัดเจนขึ้นนะผมรูปทรงยังคงเหมือนเดิมนะผมอ่ะดูรายละเอียดข้างๆกันหน่อยแล้วกัน อ่าเข่าอันน่าทึ่งของมันเนี่ยนะผมก็แยกแตกออกเป็นทั้งเป็นกิ่งนะผมมีทั้งทั้งหมดประมาณอ่าสิบสองกิ่งนะผมก็สิบสองแยกใช่ไหมสิบสองก้านด้วย <laughs> ก็มีสองก้านนี่แหละแต่มันแตกออกไปเป็นสิบสองอันใช่ไหมแปลว่าข้างละหกใช่ไหมน่าจะใช่ใช่ทุกคน <laughs> อ่ะไปดูร่างสุดท้ายของมันนะผม ในร่างสุดท้ายของมันเนี่ยขนมันก็ยาวขึ้นนะผมเนี่ยแล้วขนที่ขาก็ยาวขึ้นนะผมมีเข่าที่ยาวขึ้นนะแล้วก็เข่าเนี่ยรู้สึกว่าจะแตกแขนงมากกว่าเดิมนะผมเห็นไหมรู้สึกว่าแขนงมันจะเยอะกว่าเดิมนะผมเป็นแหลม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 เต็มไปหมดเลยนะผมอ่ะมาดูรายละเอียดสุดท้ายของมันนะผมเมื่อคุณได้ร่างนี้คุณก็จะรู้ว่ามันมีวิวัฒนาการอ่าในยุคอะไรอะไพโตซีนนะผมนะตอนต้นนะผมและแพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรปตะวันออกกลางนะผมแล้วก็เอเชียนะผมเรียกว่าแพร่กระจายไปทั่วเลยทีเดียวยกเว้นทวีปอเมริกานะ <laughs> นอกนั้นมึงมีทุกที่เลยใช่ไหมก็เป็นฟางอ่าเขตบ้านเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ใช่ใช่อ่ะไปดูรายละเอียดต่อไปกันดีกว่านะผม ก็มันมีเลือดอยู่ สองพันห้าร้อยเก้า นะผมพลังโจมตี เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะผมเรียกว่ามาตรฐานจัดๆเลยของการ์ด Legend ระดับสองนะผมแต่น่าเสียดายมากที่มันยังไม่มีร่างไฮบริดนะผม <laughs> เดี๋ยวรอไอ้เจ้าสล็อตยักษ์เข้ามาก่อน <laughs> สล็อตอะไรดีอะอ่าเหมือนใน Jurassic World อะไรนะผมอ่า แล้วก็ทีนี้เอ้ยมันก็มีแล้วนี่หว่าสล็อตตัวนั้นน่าจะมีแล้วว่ะ <laughs> ในเกมนี้นะผมแล้วก็มาบวกกันไปอ่ะมาไปดูการต่อสู้ของมันหน่อยดีกว่านะผมเฮ้ยลืมบอกอัตรา drop เงินเลยอัตรา drop เงินนี่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะผมอ่าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต่อสิบสองชั่วโมงนะผมเรียกว่านานจะจัดเลยทีเดียว <laughs> สิบสองชั่วโมงเพิ่งจะได้ สองแสน นะผมโอเคไปทีนี้ลุยเดือดกันดีฝ่านะผมดูซิว่ามันจะต่อสู้ได้ดูดีสมกับที่เป็นเลเวลสี่สิบเลเวล max หรือเปล่านะผมอ่ะศึกที่ผมจะเอามันไปต่อสู้นะก็น่าจะเป็นอ่า พี วี พี นะผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ดูข้างในแก่งชิบหายเลยเชียว <laughs> เฮ้ยจริงก็ใช้ไม่ตายได้นะเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะเฮ้ยหรือว่าเราเล่นอันนี้ก่อนดีฝ่านะผมว่าก็มีสิทธิ์นะอ่ะเล่นอันนี้กันดีฝ่าอ่าผมจะเอาธาตุน้ำแข็งไปไม่ต้องแก่งมากก็ได้นะผมก็เรียกว่าเปิดฉากเลยเดี๋ยวเอาตัวมันเป็นพระเอกเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งเฮ้ยแต่ต้องได้ใช้ไม่ตายนะแล้วก็เอาตัวมันไปตัวหนึ่งนะผมโอเค <laughs> มาลุยกันดีฝ่านะครับผมทีแรกจะเอามันไปเล่น พี วี พี อ่ะทุกคนแต่ว่าอ่าแต้มเราก็มีผลนะผม <laughs> ดังนั้นผมอยากได้แต้มไงแต้มในที่นี้ก็คืออ่าแต้ม Clash of Titan นะผมคราวนี้เราก็จะตีแย่งชิงสไปโนซอรัส Gen สองนะผมซึ่งมันมาทั้งหมด สี่ห้า ครั้งแล้วแหละแต่ผมยังไม่มีนะผมยังไม่ได้นะผมอ่า <laughs> รู้งี้กูเอาฟางมาหมดเลยดีกว่าแต่ไม่ได้อย่างเงี้ยอ่าป้องกันหนึ่งเอ่อน่าจะรอด เอ้ยชิบหายแล้วมันไม่ป้องกันด้วยตายแล้วเราน่าจะแพ้ <laughs> ดูจากทรงแล้วโจมตีหนึ่งยังอยู่โอเคเอ้ยมันก็กลัวเราเหมือนกันนะเนี่ยยังทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกขอบอกป้องกันป้องกันป้องกันนะแด้ <laughs> อุ้ยมีห้าเลยอ่ะสุดจัดตายแน่นอนงานนี้ <laughs> ไม่น่ารอดโจมตีห้าไปเลยนะผมเออโดนถีบแต่มันหมด stack ไปแล้วนะผมโอเค <laughs> ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละโดยมีโจ๊กเกอร์ของฉันเอ่อโจมตีสบายเลยหนึ่งสองแสนนะผมแล้วก็เจ็ดร้อยนี่อุ้ยป้องกันได้สบายสบายหนึ่งสองแล้วเหลือสามด้วยนะผมโอเคมึงตายอย่าอยู่เลยไปมันนี่นะเอาเด้มา <laughs> ดักโคเทเรียนมาเจอกันไม่ใช่อินดักโคเทเรียน <laughs> อินดักโคเซรอสโจมตีหนึ่งโอ้โหไม่ได้อย่างเงี้ย stack มันเหลือเต็มเลยทีเดียวแต่ฉันไม่กลัวอยู่แล้วเก็บ stack เอาไว้นะผมแล้วก็ป้องกันสามเอ้ยมีเจ็ดมีแปดเลยอ่ะมันไม่ธรรมดาจริงมีหกเท่านั้นนึกว่าเจ็ดแปด <laughs> มาเลยดูซิว่าแกจะทำยังไงโจมตีห้าเหลือหนึ่งอีกโอ้โหแล้วจะได้ใช้ไม่ตายไหมเนี่ยเอ้ยผมไม่ตายนะผมเสร็จโกงานนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าไปเลยอะโถเอ้ยแถบไม่ให้รอดงานนี้ไม่นะกัดเข้าให้โอ้ยกัดที่ตรงบริเวณคอนะผมเรียกว่าลงไปนอนกองเลยทีเดียวมา <laughs> มีตาเทเรียนอืมมีห้านะผมได้ใช้ไม่ตายสมใจแล้วถือว่าการรีวิวประสบความสำเร็จ <laughs> ไอ้โดนเอื้อกระเด็นไป เป็นศึกที่ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกินดังนั้นแกเจอท่าไม่ตายสูงสุดของฉันซะเถอะ อืมนี่ไงตั้งท่าตั้งตาแล้วนะผมฟิตก็ให้ <laughs> วิ่งงัดนะผมกระเด็นกระดอนเรียบร้อยชนะแล้วนะผมวู้ฮู้เจ้าจับ แรนก็ได้โชว์ท่าไม้ตายอันสุดแสนอลังการไปแล้วนะผม <laughs> ต่อกันอีกดีฟ่าโอ้โหอะไรของมึงวันนี้รุนแรงจัดจัดเออเราต้องมีธาตุน้ำแข็งสักตัวหนึ่งนะอ่า ไม่ใช่ดิมันต้องมีธาตุใบไม้ดิมันจะได้เปลี่ยนเควินมานะผมเอ่อธาตุใบไม้ของเราที่จะมีเลือดเยอะๆอ่ะ เลือดที่มันไม่น่าอ้าวก็เอาไปเหมือนกันดีครับเรื่องมันก็มีแค่นี้เองอ่าเราจะเหลือใบไม้ไว้พอสู้กับมันไหมเนี่ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อ่าพอเรามีใบไม้เสร็จแล้วปุ๊บมันเปลี่ยนมาเราต้องใช้น้ำแข็งจัดการ สองพันสองร้อย นะผมอุ้ยน้ำแข็งเรามีเยอะแยะมากพูดเลยเอาไว้กะตบให้ตายทุกตัวเลยอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ต้องมีใบไม้สักตัวเพื่อปราบให้หมดนะผมเอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปก็น่าจะไหว สบายเชื่อเด้ล้มได้อยู่แล้วเควินฉันมั่นใจในตัวนายมาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> มาเลย ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกแหมโจมตีฝากไปก่อน อ่าถ้ามันโจมตีส่วนนี้เราจะแพ้ไหม <laughs> เราจะตายไหมเควิน เอ่ออันนี้น้องชัยที่ผมเควินอยู่ตัวสุดท้ายมา ตุยเปลี่ยนตัวอย่างนี้เราไม่ไม่ตายแน่ <laughs> ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวเรามีเปอร์เซ็นต์ตายเอ่อป้องกันดีครับเพราะว่ามันเหลือหนึ่งอ่า มาเด้โหเลเวลเก้าสิบห้าขี้โกงจะจัดเลยเดียวไม่เลเวลมึงเยอะขนาดนี้เนี่ย เอ้ยสองเองโอเค เก็บ stack ให้เพื่อนก่อนเลยนะผม เพราะว่าแข่งตูมล้มได้แน่ๆไอเรามันไม่รอดแล้วแน่ๆ <laughs> ก็มันมีห้าเรามีสามมันจะรอดได้ไงนะผมโดนเลยทีเดียวเออจิกจิกเออเออเรียบร้อยหกพันสามลงไปนอนกองแต่ว่ามันก็หมด stack ไปแล้วนะผมเสร็จเหลางานนี้ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองเท่านั้นป้องกันหนึ่งแล้วก็อ่าวิเราแพ้ธาตุยังไงเราก็ตายอยู่ดีเชื่อเลย ตบมัน นี่นะเอามาเพื่อเหตุนี้โดยเฉพาะ กันที่เราจะเสีย stack น้อยที่สุดมา อืมแต่เราได้ป้องกันหนึ่งด้วยไงยังได้เปรียบอยู่ โอ้โจมตีสามฉลาดมากเอื้อโดนกัดอ่ากระชากวิญญาณเรียบร้อยไปแล้วคางทูม <laughs> มึงจะโหดไปไหน <laughs> เฮ้ยไอหมานรกเนี่ยอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตียันสี่เลยแปดร้อยเลยเหรอ แปดร้อยนี่เออเราต้องป้องกันหมดเลยนะเผื่อมันเหลือตัวแหล่งนะผมเอ้ยมันเหลือตัวหน้าว่ะทุกคนเอ้ยมา <laughs> ฉันเทปทะลุกำแพงแกไปแล้วมันก็ยังเหลือต้องพันหนึ่งเลยนะขนาดโจมตีไปทีหนึ่งแล้วเนี่ยมา วัดใจกันสุดๆไม่โจมตีด้วยชิปและชิปและงานนี้อ่าป้องกันสิ เอ้ยเราแพ้แล้วอะโดเอ้ยลูกนี้โจมตีก็ดีอะโอ้โหมันมีเจ็ดตายแล้ว <laughs> แพ้นะครับผม อ้ายอะไรวะเนี่ยกูโดนกัดอ้ายงำงำ เออโดนกระชากวิญญาณไปเออ <laughs> พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายเออ อ่าทีนี้อิสเวสเอานี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> มันไม่ธรรมดาจริงๆเออเราจะเอาตัวไหนไปดีอะทีนี้ตายแล้วเราก็เหลือน้อยตัวลงไปอีกอืมให้ผมคิดก่อน ใบไม้ที่มันจะมีเลือดเยอะๆโอ้โหน้อยมากเลยผม อ่าแปดร้อยแปดสิบแปดก็แล้วกันนะผมแล้วก็พอแปดร้อยแปดสิบแปดเสร็จแล้วปุ๊บมันเปลี่ยนมาอีกแล้วค้างทูมใช้บริการสองที <laughs> แล้วก็อ่า ไม่ไหวแล้ววะสงสัยแม่งต้องเอาจริงซะละถ้าไม่เอาจริงนี่สงสัยจะเครียดได้นะเนี่ยมีอาการเครียดได้นะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผม ก็เลือดน้อยฟาตะกี้เข้าไปอีก <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้อ่าทีนี้มันโจมตีเราเราตายนะต้องป้องกันนะผมโอเค เล่นกันอย่างนี้ก็ได้จะจัดการพวกแกให้หมดเลยทีเดียวป้องกันหนึ่งเอาไว้แล้วฉันยังไงก็ไม่แพ้แกง่ายๆมาเลยเออป้องกันสอง <laughs> ต้องป้องกันจัดๆอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะผมมา ดูซิว่าจะเหมือนเดิมหรือไม่นะผมโอเคมันเก็บ stack ล้วนๆเลยว่ะเน้นๆเลยนะชิปแล้วชิปแล้วมีสามเลยนะแย่เลยแย่เลยอาการนี้โจมไหมโจมไหม เอ้ยไม่โจมตี เออถ้าเราป้องกันดีๆเราอาจจะรอดนะหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้านะผมอ่ะ เอ้ยมันมีเจ็ดหรือเปล่า อ่ามีหกเท่านั้นนะผม <laughs> บอกแล้วถ้าป้องกันดีๆก็มีสิทธิ์รอดนะผมโอเค ถ้ามันไม่โจมตีเราอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าคางถูกโจมตีแค่สองเท่านั้น แล้ว stack ก็จะเหลือครบมันไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ย <laughs> วันนี้ฉันเอาแต่สัตว์ประหลาดมาโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็สบายตายซะ ตบมันไม่แน่เรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> ทีนี้ลงแกได้ไม่ยากแล้วสินะ ยังไงก็ถูกบังคับให้ต้องโจมตีสี่อย่างแน่นอน <laughs> โจมตีสี่หมด stack ไปนี่แน่เราโดนกัดนะผมแต่ว่าได้เปรียบสุดๆ รอดมาได้ตัวนี้ เรียกว่าสุดจริงอ่าอานุภาพ regen ระดับสอง <laughs> ที่แบบว่าเออต้องโจมตีจะจัดไงนะเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังเหลือ stack เยอะอยู่นะผมโจมตีนี่แน่กัดก็ให้ตายไหมเออลงไม่นอนกองเอาเฟ่ มีแค่พันหกฉันจะซวกแกตายแน่นอน <laughs> มาเลย ใส่มาได้แล้วมันต้องโจมตียันสามไงยังไงตรง stack สามเนี่ยเราต้องโจมตีมันทะลุแน่นอน อ่ามันเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นแต่เราเหลือสองไปบวกกับสี่ <laughs> แล้วมีต้องเจ็ดร้อยเอามาซะเยอะเลยทีเดียวทีนี้ไม่คิดว่าตัวแรกนี่จะยันไม่ได้นะผมโอเคจิกมันนี่นะอุ้ยกระชากก็ให้แก้แค้นคืนนะผมชนะแล้ว <laughs> วู้ เอ้ยแจ๋วแจ่ม อ่ะยกต่อไปนะผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> แข็งกว่าเดิมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วเราจะล้มมันได้ไหมเนี่ยเออเราเอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วพอจากนั้นปุ๊บ ธาตุน้ำแข็งนี้เราต้องมีธาตุไฟไว้ทุกคนอ่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วพอจากนั้นเราต้องมีธาตุใบไม้สักตัวหนึ่งนะผมเอาใบไม้เอาไปไตดีฝ่าโอเคมาลุยกันดีฝ่านะครับผม ก็อัตราเข้าก็ไม่แพงมากเท่าไหร่นะผม แต่ว่ามหกรรมไฮไลท์จัดๆเลยทีเดียวเจ็ดร้อยอ่ะผมไม่ป้องกันด้วยเพราะว่าเลือดผมเยอะนะผม ฉันจะเก็บ stack เอาไว้แล้วก็จะขยี้พวกแกให้หมดเลยทีเดียว มีพันหนึ่งเลยเหรอ เริ่มนิกไป <laughs> ว่ามันต้องเพิ่มอีกโจมตีหนึ่ง โดนเข้าไปเอ้ย <laughs> ยังรับได้สบายสบายเอ่อป้องกันหนึ่งก็พอแล้วเก็บไว้สองโอเค แกโดนฉันหลอกล่อจิตใจแน่โจมตีสองโอ้โหมันใส่ไม่เลี้ยงเอ้ยเหลือเจ็ดร้อยเท่านั้นแต่เราไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อาการนี้คือเราไม่ไหวแล้วนะเปลี่ยนตัวมานะผมอืม อ่าถ้าเราโจมตีสี่มันเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าจะล้มมันได้นะผมเก็บ stack ให้หมดเลยทีเดียวโอเค ฉันจะทำการพิพากษาแกเอาแล้วเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผม ชิปและชิปและงานนี้โจมตีหนึ่งด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ตายนะผมเรียกว่าแกร่งมากมันเหลือหนึ่งเท่านั้นว่ะเมื่อมันเหลือหนึ่งเนี่ยสงสัยเราต้องจัดการมันแล้วว่ะถ้าเราไม่จัดการมันไม่ได้นะผม <laughs> มันโจมตีเราไม่ตายเองช่วยไม่ได้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่แล้วเหลือไว้เพื่อนนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้นฟาดหางใส่มัน ไม่นะ สี่พันหกร้อยหกสิบหก ลงไม่นอนกองบ้าบอที่สุดเลเวลล้นเกินกันทั้งนั้นเลยเป็นร้อยๆ <laughs> อุ้ยมันมีห้าเลยเหรอตายแล้วทีนี้ ตายไหมเรา โจมตีห้าตายสิครับจะไม่รอดละงานนี้เออกระเด็นกระดอนแต่เราได้เปรียบนะเพราะเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวไงแล้วลงล็อกพอดีเลยนะผม แตกมันก็หมดไปแล้ว โจมตีหนึ่งโจมตีสองสามแล้วก็สี่นะผมเหลือไว้เพื่อนใช้ไม่ตายเจ๋วจำฟิตมัน ไม่นะกระแทกมันดังตามไอ้สล็อตยักษ์ <laughs> เควินที่วิวัฒนาการไปแล้ว โหดมากตัวก็สีสวยมากโคตรอยากได้เลยทีเดียวเอื้อโดนถีบหน้ากระเด็นกระดอนไปเลยทีเดียวแม่งถีบและถึงขั้นล้มเลยอะ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิเดี๋ยวฉันไม่กลัวอยู่แล้วฟางฉันมีเยอะมาก ดูตัวนี้ซะก่อนเอกลักษณ์ของเขามันไม่ธรรมดานี่เรียกว่ามีกระบังด้วยนะผมนี่แน่ งัดจัดจัดหมื่นสี่เรียบร้อยนะผมชนะแล้ววู้ฮู้เดี๋ยวแจม แทรนเข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะผมหลังจากที่ผมแพ้ไปหนึ่งยกนะโอ้โห น่าจะเล่นอย่างนี้ต้องนานแล้วนะอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เอ่อเก็บมันเลยเอาตัวนี้ไปก็พอคางทูมนะผมแล้วพอจากนั้นก็เอาเจ้าตัวนี้ไปก็โอ้โหสวยโลนแล้วง่ายมากๆลุยดีฟ่า ยังไง stack ก็เก็บได้อย่างแน่นอน <laughs> มีช้างไทยแลนด์สองตัวฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วโจมตีมีช้างไทยแลนด์นี่โชว์ไปเลยเราใส่ลุกนี่นะ ดูโลกเกาะซะก่อน เพราะว่าฉันไม่จำเป็นต้องระวังตัวใดๆทั้งนั้นเดี๋ยวฉันจะขยี้พวกแกเลยทีเดียวโชว์ฟ้าเป็นใส่ลุกพันสามเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันล้มเราไม่ได้อยู่แล้วนะผมมันเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นอ่าไม่ได้แล้วว่าเราจะโชว์ความเป็นใส่ลุกไม่ได้แล้วต้องป้องกันเลยนะผมเอ้ยลุกนี้โจมตีมันก็ดีอ่ะแต่สองร้อยสี่สิบสามนะ <laughs> ล้มมันไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วนะผมสำหรับทางถูก <laughs> ผมมันเก็บ stack อย่างเดียวเลยอ่ะเรา เราป้องกันไม่ได้แล้วอ่ะถ้าเราป้องกันนี่เราก็ไปสวรรค์เหมือนกัน <laughs> ดูโจมตีโจมตีห้านะผมไปสวรรค์จริงๆด้วยว่ะทุกคนเอื้อดีนะไม่ป้องกันนะผมเสีย stack ไปฟรีๆเสร็จเรางานนี้ คางทูมใช้ดีทุกโอกาสเออโจมตี หนึ่งสองวันนี้เขามาโจมตีแค่สองเท่านั้นนะผมอ่าจะเก็บช้างอีกตัวด้วยว่าไงป้องกันสอง ต้องป้องกันสามเลยนะเออไม่เอาดีกว่า เสียยอมเสีย stack ดีกว่าอุ้ย ไม่นะตบเขาให้ อืม จริงป้องกันสามก็อยู่เลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เดี๋ยวแต่ไม่เอาแล้วพอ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 มาดูสิถ้ามันโง่โจมตีสามเนี่ยเราก็จะสามารถล้มมันได้นะโจมตีสี่ตายอย่างเดียว <laughs> เออ เสือกระเด็นเมื่อโดนช้างกระทืบ <laughs> แต่สบายมาก ไฮยีโนดอนจะเป็นคนเก็บเองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโอ้โหจะมาเพื่อโจมตีสองกันทั้งนั้นอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองใช้ได้ใช้ไม่ตายก็พอแล้วโอเค <laughs> จัดการมันนี่นะ กัดเข้าให้มันจัดจัดมาตัวสุดท้ายแล้วสินะ เลเวลร้อยสามสิบ ขนาดร้อยสามสิบเจ็ดฉันจะจัดการมาแล้วแกโดนตีไปทีนึงยังไม่กลัวใช่ไหม ยิงแกต้องถอยหนีแล้วฉันจะบอกให้ เปิดกันแล้วนะ <laughs> เสร็จก็ตายซะเธออย่าอยู่เลย มีที่หนีเสือกไม่หนีตายซะ งับงับ งับอดอยากมานานไม่ได้เอาออกมาเรียกว่างับไปสามทีแล้ว <laughs> ชนะแล้วนะผมโอเค วู้ฮู้ แทนก็มาแล้วสำหรับติ๊กติ๊กนะผมขอการ์ดทองก็แล้วกันตืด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  เออ ได้คูลาสุแคนนะผมคูลาจังนั่นเอง อ่ะ ก็ได้เพิ่มแล้วนะผมสำหรับแต้ม Clash of Titan นะ โอ้โห ผมเพิ่งได้สี่แต้มเองทุกคน น้อยมากๆเลยจริงๆ <laughs> อ่ะ ยังเหลือแพ็คมากมายเลยนะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะไปตีนะผม อ่ะ วันนี้ก็คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะ แล้วก็ได้รีวิวเจ้าอ่า EUCLADOCEROS ไปแล้วนะผม ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผม ไปจริงละ See you again ทุกคนนะผม เฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตเตอร์ไฟ